ในถังนี้สองร้อยลิตร เลี้ยงปลานิลไว้ประมาณ ห้าหกหกตัว แล้วก็ ทำการลักน้ำ ออกมา เพื่อเอาน้ำมันมาเลี้ยง ต้น ใบสะระแหน่หนึ่งจุด และอีกจุดหนึ่งก็เอามาเลี้ยงต้น แมงลักเอ้ย ใบโหระพาเนี่ย ต้นใหม่ ต้นเก่านั้นสำเร็จไปแล้วตึกนู้นสามปี นี่แมงลัก ก็มีรากออกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เติมเติมน้ำประปาเข้ามา เวลาปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมาเก็บไว้บนถังมันก็จะมาจ่าย ลงที่นี้ด้วยเป็นน้ำสะอาด แล้วพอถึงระดับหนึ่ง มันก็จะ ระบายออกทางกาลักน้ำ ไปจ่ายให้ ต้นไม้ ไม่ต้องใช้ปั๊มละ